ขนาดทำบุญมาตลอดชีวิตเลยนะ แค่คิดอารมณ์นิดหน่อยเนี่ยยังไปเกิดตรงนั้นเลย เหมือนพระนะ ก่อนจะตายคิดถึงจีวร ยังไปเกิดเป็นเลนในจีวรเลย ท่านว่าจงยินดี ใครทำอะไรก็ตามจงยินดี คือการโมทนาเอาเลยยินดีนะครับ ยินดีนะคะอ่า นี่ความความยินดี ฝากความดีไว้ในโลก มันไม่ยากเลย ทำดีพูดดีคิดดีใช่ไหมล่ะมันก็ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยในอนาคตเองเกิดมาข้างหน้าเนี่ย ความไม่ดีแทบจะไม่มี เพราะมัน
บันทึกใจดีไว้
ชาติต่อชาติเข้าใจไหมอย่างนี้จะเกิดปั๊บ ทำปุ๊บความดีว่า เองตายปั๊บเองเกิดปุ๊บเนี่ย ความดีชาติต่อชาติเนี่ย มันจำได้แม่น นี่ยังไม่บอกใครนะเนี่ยจำไว้บอกคนเดียว
โอ
คน้อื่นเขาฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่มีใครได้ยินเลย
ฟังไม่รู้ ไม่มี
ไม่มีใครได้ยินเลย
ทั่วโลกก็ไม่ได้ยิน ยังได้ยินคนเดียว นี่คือทิ้งกรรมดีไว้ในโลก ใช่ไหมเช่นบอกพูดดีทำดีคิดดี ไม่ใช่ เห็นแล้วก็ ไม่เข้าใจใน บุญนะไม่เข้าใจในความดีแล้วจะไปทำความดีได้ยังไง ใช่ไหมทำบ่อยๆมันก็เกิดความวุ่นวายไปที่ไหนก็ จองที่อีกละ ทิ้งไม่ดีอีกแล้ว จริงไหม จริงเพราะนั้น จงทำดีคิดดีพูดดี แค่นี้ก็ เกิดมาในอนาคตกูก็ดีอ่ะ ใช่ไหมเออ ทำไมในยุคนี้ถึงวุ่นวายสับสน ในโลกเนี่ย เพราะมนุษย์ไม่เข้าใจความดีหรือความไม่ดีไง เนี่ยแค่เนี้ย เอาอยู่ในวัดเนี่ยบาง บางคนไม่รู้อ่ะ สวดมนต์ก็สวดไม่งั้นน่ะไม่ได้รู้หรอกไอ้ดีมันเป็นยังไง อารมณ์ดีเป็นไงอารมณ์ไม่ดีเป็นไงก็มึงแหละดูตัวเองอ่ะ มึงพูดดีมันก็ดีอ่ะมึงทำดีมันก็ดีอ่ะเออ ไม่เห็นยากเลย จริงไหม เหมือนหลวงพี่บางคนอะไรไม่รู้มั่วไปหมดเลย วุ่นวายทั้งวันบางคนวุ่นทำไมวะเขาให้นอนกินสวดมนต์อย่าไปยุ่งอย่างอื่นเขามีให้กินก็กินไปเลย กินก็มันสวดเดี๋ยวมันบันทึกไปเลยใช่ไหมจะไปยุ่งอะไรกับใครล่ะ จริงไหมล่ะ จริง เพราะนั้น เราถึงเน้นเรื่องนี้มากๆเพราะอยากให้ท่านดีไง เพราะนั้นในอนาคต ท่านมาที่ห้องเนี่ยท่านต้องเปลี่ยนชื่อทุกคนแล้วล่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอะ นางดี นอสอดี ถ้าเป็นพระก็ หลวงพี่ดี เปลี่ยนให้หมดเลย เพราะ <laughs> เวลาเวลาถามว่าเอาหลวงพี่ดีไปไหน ดีไหนล่ะอ่าตัวเตี้ยๆไง ตัวสูงๆไงตัวดำๆไงเนี่ย ท่านต้องเปลี่ยนชื่อท่านหมดละ ดีใช่ไหมท่านจะได้มีอารมณ์ดีไง จริงไหมล่ะ นี่ นี่วันนี้วันดีใช่ไหม เพราะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะห้อยแปะยิ้ม แปะยิ้มเนี่ยท่านยิ้มตลอดนะเว้ยท่านดีนะเว้ย ถ้าท่านดีเนี่ย เราก็จะรวย ถ้าเรายิ้มไปกับท่านเนี่ยเรารวยแน่นอน เอามีอะไรถาม <laughs> วันนี้วันดีเนี่ยเราต้องพูดดีใช่ไหม
วันดีค่ะ
อ๋อพูดดีแล้วเราคิดดีหรือเปล่า
คิดดีค่ะ
แล้วการกระทำก็ต้องดีนะ
คิดดี พูดดีทำดี
เพราะนั้นเวลาใครจะมานั่งตรงนี้ไม่ชีต้องลุกให้เขานั่งเลย เอาเชิญเลยพี่ วันนี้หนูทำดี เอาถามถามถาม
ค่ะ คำถามแรกของวันนี้นะคะ หลวงตาคะ กำลังใจของพระโพธิสัตว์อะค่ะ ต้องเป็นยังไงคะ
ทำไมอ่ะก็ทำดีไง อ้าว
หยาบ หยาบกลางละเอียด
ก็ทำดีไงก็ทำดีพูดดีคิดดีไง
ทำ
ใหม่ๆก็คิดน้อยๆไปก่อนนะ ทำดีน้อยๆ <laughs> พูดดีน้อยๆไปเรื่อยๆใช่ไหม ความดีมันก็มากขึ้นหรือเปล่า
มากขึ้น
มาก ก็ถูกแล้ว เองปรารถนาเลยนะ นึกถึงหลวงปู่เลยจุดเทียนปั๊บ นึกตั้งสัจจะอธิษฐานเลยหลวงปู่วันนี้หนูจะทำดีสุดๆดีแบบใหญ่สุดๆในอนาคตเลย คือหนูจะปรารถนาเป็นพุทธเจ้าในอนาคต หลวงพ่ออัญเชิญเทพพรหมทั้งหมดนะในโลกนะสามโลกธาตุ มาอนุโมทนากับหนูด้วย นึกถึงหลวงปู่ ขอบารมีท่าน น้อมกระแสขององค์พระพุทธเจ้าองค์ปฐมนั่นนะมาถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า มาให้หมดเลย เป็นพยาน เทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิ ข้าพเจ้าจะตั้ง อธิษฐานเป็นพุทธะในอนาคต ใช่ไหม แม่ชีก็ จุดเทียนกับพุทธังชีวิตตังถวายชีวิตนะ ใช่ไหมเวลามอง ทุกองค์ กำหนดไปเทวดาเต็มไปหมดเลย พระพุทธเจ้าก็เลี้ยงมันปึกเลย นะ <laughs> ถวายชีวิตเสร็จแล้วก็กราบหกครั้งตั้งนะโม นะโมนะตั้งนะโมสามรอบ ข้าพเจ้าจะ ปรารถนาเป็นพุทธะในอนาคต ใช่ไหม สัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นจริงจังและมั่นคง ปรารถนาเป็นพุทธะ ในอนาคต เขาสาธุหมดเลยสามโลกธาตุ แม่ชีเนี่ย ก็เป็นกระแสเดียวกันกับโพธิสัตว์ตั้งแต่องค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า เป็นกระแสเดียวกัน พอ พออธิษฐานเสร็จแม่ชีก็อยู่ท้ายสุดเลย โพธิสัตว์ท้ายสุดเลยนะ บันทึกบุญ บันทึกบุญเลย เริ่มบันทึกบุญเลย คือการสวดมนต์ แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญใครว่าอะไรก็พยายามอภัย เพราะเขาจะต้องเวียนว่ายตายเกิดกับเรา อย่าไปมี มันจะมีพิษเป็นภัยกับใครไม่ได้ คิดแม้แต่คิด ก็ไม่ได้คิดไม่ดีเพราะมันจะติดตามเองไปในอนาคต มันต้องพูดดีทำดีคิดดีไปเรื่อยๆตามที่ <laughs> ตามที่ คิดได้ ตามกระแสที่เดินทางตามท่านนั่นนะ นั่นนะแต่ จากวันที่อธิษฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะไปเรื่อยๆอ่ะ ตามท่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวท่านก็ให้มีงาน งาน งานในการเวียนว่ายตายเกิด งานเป็นผู้นำ เริ่มเป็นผู้นำในอนาคตเองก็จะนำเป็นครอบครัว เป็นอำเภอเป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอ เป็นจังหวัด เป็นจังหวัดแล้วก็เป็นภาคเป็นประเทศแล้วก็เป็นโลกเป็นโลกแล้วก็เป็นสามโลกธาตุไปเรื่อยๆไง คือใหญ่ไปเรื่อยๆไง ใหญ่จากบ้านก่อน ใหญ่หมดในบ้านนะ แล้วก็ใหญ่จากหมู่บ้าน ใหญ่จากตำบล อำเภอจังหวัด <laughs> ใหญ่ไปเรื่อยๆไงเวียนว่ายตายเกิดก็ฝึกไปเรื่อยๆท่านบอกไหนเองก็จะเกิดอยู่แล้วท่านว่าแล้วไหนเองจะตายอยู่แล้วล่ะ เองก็ฝึกไปด้วยเนี่ย ฝึกให้เข้าใจ ไม่ใช่เข้าใจแล้วนรกสวรรค์เป็นยังไง เข้าใจเรื่องกรรมแล้วพอเข้าใจแล้วเนี่ยนั่นคืออธิษฐานได้แล้ว นี่ก็ตามรอยโพธิสัตว์ไปเรื่อยๆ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 ใช่ไหม ก็ใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรียนสามโลกธาตุจบเมื่อไหร่ เป็นพุทธเจ้าเมื่อนั้น รู้หมดในสามโลกนะ อย่าว่าในสามโลกรู้ทั้งโลกนะ ใหม่ๆแม่ชีต้องรู้รู้ก่อนนะโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันแม่ชีต้องรู้ก่อน <laughs> ใช่ไหม ประมาณนี้แหละ คือการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมะธรรมชาติไง ถ้าแม่ชีโอ้ยไม่เกิดนะ ไม่ต้องละ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว นะสวดมนต์ไปเนี่ยอยู่กับตัวเอง ไม่ต้องไปไหน อย่าไปส่งจิตออกนอก กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมห้ามออกไปไหนอยู่กับกูนี่แหละ <laughs> เพราะฉะนั้น กิเลสตัณหาอุปทาน ที่มันเคยฝังไว้ในจิตเนี่ยตัวมันบันทึกเนี่ย มันมีมากน้อยมีอาการทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ พิจารณา สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญไปเรื่อยๆพิจารณามันมี มันเบาบางลงไหม เบาลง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 ไปเรื่อยๆนะฝึกไปทุกวันไง ไม่สนใจใคร ใครจะดีใครจะเลวใครยังกูไม่สนใจเพราะกูจะไม่เกิด ไม่เผือก ไม่เผือกไม่มันไม่อะไรทั้งนั้นน่ะ <laughs> อยู่กับตัวเอง รับประกัน ไม่เกิดแน่นอน อยู่กับแต่ตัวเองนะมันก็จะรู้ตัวเองนะ อยู่กับคนหมู่มากยิ่งรู้เลยเห็นปั๊บนี่รู้มีอาการไหม ถ้ายังมีคือยังอยู่ไง สวดมนต์มีอยู่ก็คือยังอยู่ไง สวดมนต์ไม่มีเลยเบาเลยเนี่ยคือไม่มีแล้วไง มโนกรรม ที่บันทึกไว้กรรมที่บันทึกไว้จิตบันทึก เวลาสวดมนต์เวลาภาวนามันขึ้นมาแน่นอน ทั้งอดีตทั้งอนาคตที่คิดไว้ก็มา ถ้ามันมาคือมันมี ถ้ามันไม่มาคือไม่มี <laughs> แสดงว่าจิตเบาแล้วล่ะไม่มา ถึงมาก็ไม่มีอาการ นี้พอตาหูจมูกลิ้นกายเห็นไม่มีอาการ ไม่มีความรู้สึก ฝึกได้ระดับนั้นอ่ะ ก็คงไม่เกิดแล้วล่ะ แต่ละแต่อย่างหลวงตาไม่ใช่ ยังเกิดอยู่ ยังมีความยินดีอยู่ยังมีความสวยงามยังมีรส กินนะของที่ดีอยู่ไงยังเลือกอยู่ไง <laughs> ใช่ไหม คือยังเกิดอยู่ไม่ใช่ไม่เกิด ยังมีการแผ่เมตตามีอะไรเยอะแยะไปหมดอ่ะ อ้าวมีอะไรถาม พูดถึงพูดถึง อธิบายให้ฟัง
วันนี้เด็ดมากเลยค่ะ
บริหารชีวิตไง โรงเรียนบริหารชีวิตนะเว้ย ใครอยากมาบริหารต้องมาที่นี่ฮะ ระดับ บอสใหญ่นะเนี่ย หลวงปู่ เป็นผู้สอนโดยตรง หลวงตาเป็นผู้แนะนำ เข้าใจไหม ถ้าผ่าน หลวงตาบอกแล้ว เวลาทำต้องไปโน่น ทางโน้นหลวงตาบอกสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็จะเข้าไปในกระแสของบอสใหญ่ คือหลวงปู่เอง เดี๋ยวหลวงพ่อท่านสอนเองต่อไป หมดหน้าที่ของหลวงตาแล้ว เมื่อในอนาคต เองไปตั้งสำนักพุทธภูมิปัญโย ในวงเล็บดู สาขาลำปางอย่างเงี้ย เองก็อ้าวได้เวลาสวดมนต์แล้วได้เวลาชะลอความแก่ทีละชั่วโมงชั่วโมงเองอะนำเข้าไปหลวงพ่อไม่ใช่หน้าที่ของหนูนะคะ หน้าที่หลวงพ่อนะ มีอะไร สอนเลย หนูเป็นผู้นำเฉยๆหนูเป็นผู้นำ เสร็จแล้วหลวงพ่อก็เป็นผู้สอน สอนในบทสวดนะนะ ง่ายไหม ง่าย ไม่ใช่มีหน้าที่อย่างเดียวนั่งยิ้ม ไปไหนนะคะ มีหน้าที่อย่างเดียวทีนี้ทำอะไร กินนอนสวดมนต์นะบอกอืมเนี่ยมาสวดมนต์ มาชะลอความแก่ ใช่ไหม มาห่างจากโลก มาเติมอายุให้มันยืน พอเขาสวดบ่อยๆบ่อยๆเขาก็จะเข้าใจเอง ใช่ไหมเพราะธรรมะมันอยู่ที่บทสวดนั่นแหละ เข้าไปที่หลวงปู่ คนที่ ทำจริงๆจังๆนะเข้าไปในแสกระแสท่านเนี่ยรับประกันเลย อ้าวท่านรับประกันนะ แต่หลวงพ่อท่านไม่รับตังค์นะฮะ ตังค์ต้องมาที่หลวงตานะฮะ เข้าใจนะ เอ่อเนี่ยเราเรียนผู้นำ เพราะนั้นคุณจะเป็นผู้นำคุณต้องขยันนะ ขยันสวดนะ ขยันพิจารณาขยันแผ่ไง ใช่ไหม ถ้าคุณไม่ขยันต่อไปในข้างหน้าคุณเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย ไม่ได้ คุณต้องอธิบายให้เขาเข้าใจ ใช่ไหมล่ะเออ ต้องนำ นำสวดเฉยๆธรรมะอยู่ที่ท่าน ง่ายไหม
เหมือนง่ายค่ะหลวงตา
เอาง่าย มันไม่ยากแล้วมันไม่ง่ายโดยเฉพาะตอนเช้าเนี่ย เองต้องรีบลุกขึ้นมาสวด เพราะเองผู้นำในอนาคตเนี่ยตีสี่ตีห้าเนี่ยหกโมงเขาสวดแล้วล่ะ ไม่ใช่ตอนนี้เอง
นอนสวดทุกวันเลย
โอ้ไม่ได้ เองต้อง เองมานั่งนั่งต่อหน้าท่านนะทุกวัน ถ้าจะเป็นผู้นำนะ ไม่ใช่หลวงพ่อวันนี้หลวงพ่อนำเองกันแล้วกันนะหนูนอนก่อนไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เข้าใจไหม
หลวงตาแล้วหลวงตาเคยเจอ เจอลูกศิษย์ที่มีมิจฉาทิฐิสอนยากไหมคะ
ไม่มีนะเพราะว่าหลวงตาไม่สนใจใคร บอกทำ บอกทำก็โอเคสาธุ บอกมันไม่ทำก็เรื่องของมันไม่ใช่เกี่ยวกับหลวงตา มึงจะมีทิฏฐิไม่ทิฏฐิก็เรื่องของมึงไม่เกี่ยว มันไปยุ่งอะไรกับมันนะ ใช่ไหมมันจะมีไม่มีเรื่องของมัน มันอยากไม่มีมันก็ฝึกเองนะมันอยากมีมันก็ฝึกเองไง แล้วไม่ชีไปทุกข์กับมันทำไมล่ะ มันถามอะไรก็เออเออออกงอกไม่มันนะ ไม่สนใจใคร เอาจริง ขัดใจคนเนี่ย ยากนะแม่ชี อย่าไปอย่าไปทำเข้าใจไหม หลวงตาไม่ขัดใครอยากทำก็ทำอย่ามายุ่งกับกูก็แล้วกัน ทำอะไรไปทำไปเถอะ
ค่ะพอพอเขาบอกว่าเขาปฏิบัติเก่งกว่าแม่ชีหนูก็เลย
เออเออปล่อยสาธุเองก็สาธุเขาดิเออ
สาธุ พูดไม่ออก บอกหลวงปู่อย่างเดียว
พูดทำไมอ่ะ เองไม่ต้องพูดเองสาธุอย่างเดียว
ค่ะ หลวงตาคะแล้วเราจะดูยังไงคะว่าเราปฏิบัติก้าวหน้าแล้ว
โอ้ยสวดมนต์ทุกวัน เองไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก สวดทุกวันแผ่ทุกวันโมทนาทุกวัน บันทึกความดีทุกวันใช่ไหมเออ มันไม่รู้สึกอะไรเลยไม่มีหรอก มีสิมันต้องมีดิ เองกินข้าวเนี่ย คำสองคำนี่ไม่รู้ว่าอิ่มเมื่อไหร่หรอก ถ้าเองกินไม่หยุดดิเองก็จะรู้แล้วเอ้ยคำหน้าเนี่ยกินไม่ได้แล้ว มันอิ่มแล้วรู้ทำไมจะไม่รู้ ไม่ต้องมาถามเราเรื่องอย่างเงี้ย ถ้ายังทำอยู่ไม่ต้องไปถามแล้วเมื่อตาหลวงตาเมื่อไหร่จะได้สักที ไม่ต้องมาถามหรอกทำไปเถอะ ได้แง่แก่อยู่แล้ว ถ้าไม่หยุดนะ
หลวงตาคะแล้วเราจะพิจารณายังไงคะว่าอันเนี้ยหลวงปู่เป็นคนบอกเราหรือว่าเอ๊ะวิญญาณมาหลอกเราว่าเป็นหลวงปู่หรือเปล่า
เองจำไว้หลวงพ่อท่านไม่ไม่บอกให้เองไปทำโน่นทำนี่หรอก ยกเว้นเองอยากทำแล้วก็ขอบารมีท่าน ถ้าเองเริ่มทำแล้วมันขัดเองหยุดไว้ก่อนแสดงว่าไม่ใช่ ท่านยังไม่ให้ทำ สมมติว่าเองอยากสร้างอะไรสักที่เนี่ยอยากไปทำโอ้ยรีบทำ มันมามั่งไม่มามั่งบางทีไม่มาเลยเองหยุดเลย หลวงตาเวลาสอนคนนะบอกเนี่ยไม่เกินสาม ทั้งที่สี่ไม่มีแล้ว เฉยอย่างเดียวเลย แสดงว่าไม่ทำ ใช่ไหมแล้วจะไปเจ้าซีเขาได้ไง มันไม่ได้ ทีเขากูก็ทุกข์หรอก หลวงตาเคยเมื่อก่อนนะฝึกใหม่ๆ ที่ทำงานมีเพื่อน รุ่นมีเพื่อนอยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณแปดสิบคนนู่น โอ้โหอยากให้เขาสวดมนต์ อธิบายแล้วอธิบายอีก เวลาเจอใครก็เอาบทสวดแม่เขานั่นน่ะใหม่ๆนะ ไม่ได้ผลหรอกไปที่วัดหลวงพ่อท่านบอกโอ้ยเองจะทำอะไรมันไม่ได้ผลหรอกในยุคนี้ท่านว่า เองอะ วุ่นวายเปล่าๆเองอยู่เฉยๆเองสวดไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ถามเองหรอก ไหนเอ๊ะทำไมเปลี่ยนแปลง เอาจริง ใหม่ๆก็อย่างว่านะอยากให้เขา <laughs> ความปรารถนาดีใช่ไหมเออ ท่านก็บอกไว้เองอย่าเลยเอง เองทำให้เขาเห็นนั่นนะ มันจะมาถามเองอะ ถามเองละเอ๊ะพักนี้ทำไมไม่ไปกินเหล้าพักนี้ทำไมไปเที่ยวกับเพื่อนแต่มันจะถามเองท่านบอก จริง
คำถามจากใน เฟซบุ๊ก นะคะหลวงตา หลวงตาคะ อยากให้หลวงปู่พาขึ้นสวรรค์ต้องทำจิตยังไงคะ
ไม่ยากหรอก ปัญหาอย่างเดียวว่าติดต่อท่านได้ไหม เอางี้ดีกว่าคุยกับท่านได้ก่อนเถอะ โทรจิตกับท่านได้ก่อนเถอะ เอาอย่างนี้ดีกว่ากราบพระทุกวันนะมองภาพท่านถวายชีวิตแล้วก็กราบ มองแล้วก็กราบเนี่ย ให้เข้าใจเรื่องรูปและนามรูปคือตาเราเห็นรูปเนี่ยจิตเราสัมผัสนามธรรมคือท่านน่ะท่านจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือท่านจะยิ้มนู่นยิ้มนี่นั่นคือถามท่านได้แล้ว อย่าไปถามในสิ่งที่รู้ ให้ถามในสิ่งที่ไม่รู้คืออนาคต ดีที่สุดเลย ถามหลวงพ่อเนี่ยผัวหนูจะกลับเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าทุ่มหนึ่งสองทุ่มลูกจะกลับเมื่อไหร่เนี่ยเขาใช้ความรู้สึกไง ถามเรื่อยๆอ่ะสวดมนต์ไปเรื่อยๆถามท่านเรื่องครอบครัวเรื่องตัวเองนี่แหละ มันก็จะรู้เอง นะหลวงพ่อวันนี้หนูลงไปกินข้าวข้างล่างเนี่ย <laughs> จะมีอะไรไหม มันก็จะมีความรู้สึก พระจะมองเองนะมันจะมีความรู้สึกเนี้ย มันจะมันรู้สึกเลยฟึบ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 เร่งก็ ลงไป มันเป็นตามนั้นไหม นั่นน่ะใช่ นั่นน่ะคุยกับท่านอย่างนั้นก่อนนะ ไปเรื่อยๆ
วันนี้จะมีจับฉ่ายไข่พะโล้ไหม
ประมาณนั้นแหละ เขาจะตักจับฉ่ายให้เองหรือไข่พะโล้ก่อน ประมาณนี้แหละ แล้วจะมีอาหารพิเศษไหมอะไรพวกนี้ คือเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยโทรจิตนึก แล้วจะมีความรู้สึก เอาความรู้สึกแรกเป็น ใหม่ๆถ้ามันไม่ได้เองอย่าไป เถอะมันไม่ได้อย่างเองแต่มีความรู้สึกเองอย่าไปท้ออาจารย์บอก ฝึกไปเรื่อยๆฝึกจนรู้นั่นแหละ ไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ฝึกไปเรื่อยๆน่ะ ไม่ใช่เองฝึกวันเดียวสองวันบอกโอ้หลวงตาไม่เห็นหลวงพ่อท่านว่าไงเลย มืดตึ๊บเลยมันไม่ใช่ <laughs> ฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะรู้ ท่านบอกห้ามหยุด